พี่ประจักษ์เนี่ยนะครับสั่งไปตั้งแต่วันที่ 29 เดือน 3 อันนี้มี marking อยู่เนาะที่เราทำการส่งไปนะครับก็อันนี้เดือน 7 เนาะ3 4 5 6 7 ประมาณ 4 เดือนนิดๆนะครับ แต่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าเคสแบบนี้เราดูแลให้ได้นะครับสบายๆเนาะเดี๋ยวเราไปที่สนามกันนะครับไป test ในระยะใกล้ระยะไกลดูก็จะ test ทั้งระบบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวปรับหลาปรับบนล่างซ้ายขวา test อาการเคลื่อนไหมหลังจากที่เราถอดมาทั้งหมดนะครับ ทีนี้สุดท้ายนะครับประเด็นหลักๆเลยก็คือเรื่องของเจ้าตัวปรับหลาเนาะ ว่ามันจะยังใช้ได้ไหม สวัสดีครับผมทุย Buffalo Man นะครับเดี๋ยววันนี้จะขออนุญาตพาพี่น้องสมาชิกทุกท่านเนาะมาดูวิธีการซ่อมกล้อง อาการปรับหลาปรับไม่ได้กันนะครับก็เคสนี้จะเป็นของคุณพี่ประจักษ์นะครับนี่เลยนะ มีอาการปรับหลาเสียนะครับ เบื้องต้นเนี่ยที่พี่ประจักษ์แจ้งผมมาว่าตัวปรับหลาเนี่ยมันปรับไม่ได้หรือว่าปรับได้นิดเดียวเองก็คือได้ประมาณสักเซนหนึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเจ้าตัวปรับหลาจะต้องปรับได้เกือบรอบนะครับมันจะเริ่มต้นตั้งแต่8หลาไปยัน infinity เลยหรือพูดง่ายว่าสูงสุดก็คือประมาณ500หลานะครับแต่ของพี่ประจักษ์เนี่ยปรับได้แค่ประมาณสัก8ไปจนถึง10นิดๆได้เนาะผมก็เลยให้พี่ประจักษ์เนี่ยส่งของกลับมานะครับเพื่อที่จะทำการซ่อมแล้วก็ service ให้นะครับก่อนอื่นขออนุญาตพูดตรงนี้นิดนึงก่อนในเรื่องของการซ่อมกล้องตัวนี้เราดูแลเฉพาะลูกค้าในร้านเนาะเราไม่ได้รับซ่อมกล้องนอกนะครับใครที่ต้องการจะให้ผมซ่อมต้องขออภัยด้วยผมไม่ได้รับซ่อมในคลิปนี้ผมจัดทำเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับพี่น้องสมาชิกที่อยากจะซ่อมเองเพื่อได้ดูแล้วก็ไปซ่อมเองกันแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือจัดทำให้กับทางลูกค้าของเรานะครับก็คือพี่ประจักษ์ เพื่อที่จะให้พี่ประจักษ์ดูว่าเราทำการซ่อมจริงแล้วก็ test จริงให้ดูนะครับ พี่ประจักษ์เนี่ยนะครับสั่งไปตั้งแต่วันที่ 29 เดือน 3 อันนี้มี marking อยู่เนาะที่เราทำการส่งไปนะครับก็อันนี้เดือน 7 เนาะ3 4 5 6 7 ประมาณ 4 เดือนนิดๆนะครับ ได้เนาะ4 เดือนนิดๆเนาะมีอาการตัวปรับหลาปรับไม่ได้ผมก็เลยให้พี่ประจักษ์เนี่ยส่งกลับมาแล้วก็ทำการแกะรื้อทั้งหมดนะครับแล้วก็จับเจ้าตัวปรับหลาเข้าไปใหม่ อ่ะแกะกล่องดู อันนี้พี่ประจักษ์ใส่เงินมาให้80 บาทนะครับก็ตัวนี้เป็นค่าส่งกลับเนาะส่วนค่าซ่อมหรือค่าดูแลเนี่ยเราไม่ได้คิดนะครับอันนี้ดูแลฟรีบริการฟรีนะครับเป็นการดูแลลูกค้าของทางร้านเราคิดแค่ค่าส่งกลับ80 บาท อันดับแรกเลยนะครับก็จะทำการเช็คเจ้าตัวปรับหลาก่อน ผลปรากฏว่ามันปรับได้แค่นิดเดียวนะครับเหมือนที่พี่ประจักษ์บอกเลยมันปรับไม่ได้นะครับ ผมก็จะทำการแกะถอดน็อตทั้งหมด4ตัวเนาะมันจะมีน็อตตรงมุมเนี้ย4มุมนะครับ <coughs> ดึงฝาออกเสร็จปุ๊บเราจะเจอด้านในนะครับ เอาลูกยางกันฝุ่นออกก่อนตัวนี้เป็นลูกยางกันฝุ่นเข้านะครับแล้วก็ถอดตัวเลนส์ด้านหลัง เพื่อที่จะใช้ความร้อนเป่า ให้ความร้อนมันระบายออกนะครับ หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บ เราจะเริ่มเป่าเลยนะครับ จริงๆใช้เวลาเป่านานเนาะแต่ว่าอันนี้ผมตัดคลิปให้มันสั้นลงนะครับ มันจะเป็นฝาครับมีเขี้ยวเนาะอันนี้ผมใช้เวอร์เนียจับแทนประแจนะครับเพราะว่าเราไม่มีประแจโดยตรงก็ใช้เวอร์เนียจับ สองข้างแล้วก็ขันออก อาการตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าเจ้าตัว ขาของตัวปรับหลาเนี่ยมันหลุดนะครับจริงๆไม่ใช่พอแกะออกมาปุ๊บเนี่ย ลักษณะขามันยังอยู่ดีเลยแต่ว่ามันมีอาการงอนิดๆนะครับ ก็ต้องถอดเจ้าตัวฝาตัวในออกนะครับเพื่อที่จะดูอาการจริงๆของมัน โทรศัพท์มันตัดพอดีนะครับก็เลยกลายเป็นว่าไม่ได้ถ่ายช่วงที่เราแกะฝาตัวนี้ออกนะครับพอคลิปตัดมาอีกทีนึงเนี่ยผมกดถ่ายใหม่เนาะ มันจะเห็นได้ว่าเจ้าตัวฝาตัวนี้มันหลุดออกมาแล้วนะครับพอดีผมชะโงกไปเห็นโทรศัพท์ที่ถ่ายอยู่ด้านบนพอดีก็เลยกดถ่ายใหม่นะครับก็ต้องทำการถอดชุดใหญ่เลยนะครับตอนแรกคิดว่าจะถอดแค่ตัวสวิตช์ปรับหลาอย่างเดียวนะครับอันนี้เราต้องถอดตัวเลนส์ออกเลย ก็เลยต้องใส่ขาเพิ่มเข้าไปนะครับ อันนี้จะเป็นเจ้าตัว ขาของตัวเลนส์ปรับหลาด้านในนะครับสังเกตดูนะผมหมุนให้ดูเนี่ยมันจะมีอาการงอนิดๆนะครับเดี๋ยวเราจะทำการตีมันให้เข้าลูกเหมือนเดิมนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับเราจะใช้ความร้อนเป่าเนาะ เพื่อที่จะให้น้ำยาล็อกเกลียวมันละลายนะครับเป่าจี้เข้าไปเลยอันนี้ก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะแต่ว่าผมตัดคลิปให้มันเร็วขึ้นเนาะเพื่อที่จะไม่ให้เสียเวลานะครับ ออกแล้ว นี่ตัวนี้จะเป็นเลนส์ปรับหลานะครับ หลังจากนั้นก็ทำความสะอาดเกลียวเช็ดเกลียวให้เรียบร้อยเนาะ ก็ทิ้งไว้ให้เย็นนะครับลักษณะจะเย็นเรียบร้อยแล้วก็คือใช้มือจับได้อันนี้เป็นเลนส์ปรับหลานะครับที่ผมจับขึ้นมา ลักษณะอาการเสียของพี่ประจักษ์เนาะก็คือว่าเจ้าตัวท่อตรงนี้มันมีอาการเหมือนกับว่าจระบีมันแห้งไปนะครับมันเลยทำให้เจ้าตัวเลนส์ปรับหลาเวลาเราปรับเคลื่อนเนี่ย มันไปขูดเป็นรอยขาวๆเหมือนที่ผมชี้ให้ดูเนี่ยตอนนี้นะครับ เลยทำให้มีอาการฝืดพอมีอาการฝืดเสร็จปุ๊บ เจ้าตัวขาจับไอ้ที่เป็นสีเงินเงินน่ะที่โผล่มานะครับมันจะทำให้เจ้าตัวนั้นน่ะรับแรงบิดจากตัวนี้มากพอแรงบิดจากตัวนี้มากปุ๊บมันทำให้เสาเนี่ยงอพองอเสร็จปุ๊บมันจะทำให้ระบบทั้งสองตัวเนี่ยไม่ทำงานร่วมกันนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยมีอาการ อันดับแรกเลยนะก็คือปรับหลาเริ่มฝืดพอเริ่มฝืดเสร็จปุ๊บเหมือนกับว่าทางพี่ประจักษ์ก็ไม่รู้แล้วก็ไปฝืนปรับมันต่อพอไปฝืนปรับมันต่อปุ๊บมันก็ทำให้เสานั้นงอเลยแล้วมันก็หลุดจากเบ้าแล้วก็มีอาการปรับไม่ได้นะครับส่วนวิธีการแก้นะครับผมก็จะทำการจัดเจ้าตัวขาตัวนี้ใหม่ให้มันมี องศาที่ถูกต้องนะครับก็โดยการใช้เจ้าตัวประแจหรือว่าใช้อะไรก็ได้ตอกมันให้ตรงนะครับเนี่ยลักษณะจะเป็นแบบนี้ก็คือผมใช้ประแจตีมันนะครับให้เสาเนี่ยมันตรงเนาะก็เหมือนดัดกลับมานั่นแหละให้มันตรงให้มันได้ฉากตั้งฉากกันแบบนี้เหมือนตัว L นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ใช้จระบีช่วยในการหล่อลื่นนะครับจระบีตัวนี้จะทาที่ตัวท่อกล้องตัวนี้ด้วยแล้วก็ตัวเลนส์ปรับหลาด้วยนะครับทั้ง2ตัวเลย จระบีที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นจระบีลอกตกปลานะ อันนี้มันใช้ด้วยกันได้นะครับจะเป็นจระบีขาว ลองไปหาซื้อกันดูตามร้านตกปลาเนาะ หลังจากนั้นทำการเทสนะครับขันตัวท่อกลับเข้าไป เสร็จปุ๊บเราจะทำการใส่ฝา ตัวปรับนะแล้วก็มาร์กจุดไว้นะครับแล้วก็ต้องบิดดูก่อนว่า เจ้าตัวเลนส์ปรับหลาเนี่ยมันวิ่งได้รอบไหมอันนี้ก็คือวิ่งได้รอบแล้วนะครับ ชัวร์เสร็จปุ๊บแล้วก็อัดจระบีเข้าไปที่ตัวปรับด้วยนะครับสวิตช์ตัวปรับด้านในนะเพื่อที่จะให้มันลื่น หลังจากนั้นเราก็จะใช้ตัวลิงก์เหมือนเดิมนะครับ ขันกลับที่เดิมเนาะ ก่อนขันนะครับใส่น้ำยาล็อกเกลียวเหมือนที่ผมใส่ดูด้วยเนาะ อัดกลับเข้าไป ขันพอตึงมือนะครับตัวนี้ไม่ต้องขันแน่นมากนะ โอเคหลังจากนั้นใส่ฝาจริงเทสนะครับ เพื่อที่จะดูว่า เวลามือเราปรับเนี่ย มันจะสัมผัสได้เลยว่ามันฝืดมากฝืดน้อยนะครับอันนี้ก็คือลื่นปื๊ด ไม่ฝืดนะโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นก็ทำการใส่เจ้าตัวเลนส์ สายตาด้านหลังกลับเข้าไปแล้วก็ใส่ลูกยางกันฝุ่นที่ตัวปรับหลานะครับ ใส่กลับเข้าไปแบบนี้อย่าลืมใช้จาระบีนะครับช่วยเขาหน่อย ตัวนี้มันจะกันฝุ่นได้นะครับ แล้วก็ไม่ทำให้ฝืดด้วยเวลาที่เราใช้จาระบีเนาะ ขันฝากลับนะครับ4มุมเลย เช็คดูอีกทีหนึ่งโอเคตรงตำแหน่ง mark นะครับหลังจากนั้นเราจะใส่แหนบเข้าไป ตัวนี้เป็นแหนบสปริงนะเหมือนที่ ผมเคยบอกบ่อยๆนะครับเรื่องแหนบสปริงตัวนี้มันจะรับแรงกระแทกได้ดีนะครับการเคลื่อนได้นะครับก็ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะแหนบตัวนี้ มันจะมีในกล้องเฉพาะบางรุ่นนะ ใส่น้ำยาล็อกเกลียวกลับไปด้วย ขันพอตึงมือนะครับหลังจากนั้นก็จุดสุดท้ายนะครับเป็นท่อกลางตัวนี้ จุดตรงกลาง ใส่น้ำยาล็อกเกลียวเข้าไปนะครับให้รอบๆเลยเอาขาออก เช็ดทำความสะอาดก็ตัวหนังสือตอนแรกมาเหลืองหมดเลยนะครับอันนี้เราเช็ดก็ขาวขึ้นแล้ว <laughs> สงสัยลุยหนักไปหน่อยเนาะ ผมใช้น้ำยาเช็ดให้ ส่วนตัวเลนส์ด้านหลังก็สกปรกไปหน่อยนะครับก็เลยใช้ น้ำยาเช็ดกระจกนะเช็ดทำความสะอาดให้นะครับ เรียบร้อย นะครับ ครับก็ประมาณนี้เนาะสำหรับเคสของพี่ประจักษ์นะครับสำหรับวิธีการซ่อมเจ้าตัวปรับหลาตรงนี้นะครับส่วนเรื่องสาเหตุหลักๆที่มันมีอาการ หลุดออกจากเบ้านะครับผมคิดว่านะน่าจะเหมือนกับว่าตัวจระบีตรงเนี้ยมันน้อยเกินมันก็เลยทำให้เจ้าตัวปรับหลาเนี่ยฝืดพอฝืดเสร็จปุ๊บพี่ประจักษ์ก็เลยไปอัดมันเหมือนกับว่าไปฝืนมันพอไปฝืนมันเสร็จปุ๊บมันทำให้เสาตัวเนี้ยมันงอได้นะครับก็อันนี้ก็เกิดขึ้นได้เนาะ เกิดขึ้นได้อันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับแต่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าเคสแบบนี้เราดูแลให้ได้นะครับสบายๆเนาะแค่เอามาแล้วก็ถอดใส่จระบีเข้าไปใหม่นะครับดัดตัวขาให้มันเข้ามุมใหม่แค่นั้นเองนะครับเคสนี้ง่ายๆเลยไม่มีอะไรมากมายเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปที่สนามกันนะครับไป test ในระยะใกล้ระยะไกลดูก็จะ test ทั้งระบบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวปรับหลาปรับบนล่างซ้ายขวา test อาการเคลื่อนไหมหลังจากที่เราถอดมาทั้งหมดนะครับแล้วก็ test ตัวซูม test ตัวสายตานะครับไปเดี๋ยวไปดูกัน เป้าระยะ 30 เมตรนะครับที่ผมตั้งไว้อันดับแรกเนี่ยผมจะดูการปรับของตัวกล้องเขาก่อนว่าบนล่างกับซ้ายขวาเนี่ยปรับได้ไหมนะครับตอนนี้เรายังไม่ได้ตั้งกล้องเนาะเดี๋ยวเราจะยิงเพื่อตั้งกล้องเลยมาดูกัน ซูม4เท่านะตอนนี้ซูมเยอะหน่อยมา เอาสัก8พอดูตำบลกระสุนกันว่ามันจะตกตรงไหนนะครับ ตกขวาล่างเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะปรับกล้องลงล่างไป ก็คือปรับให้กระสุนขึ้นบนนั่นเองนะครับ แล้วก็ปรับกระสุนให้ไปทางซ้ายนะครับหรือว่าปรับตัวกล้องให้ไปทางขวาเนาะ เรียบร้อย ก็ จุดแรกนะครับตัวปรับบนล่างซ้ายขวายังใช้ได้ปกตินะ3 นัดซ้อนระยะ30 เมตรนะครับ ตัวแหนบกล้องเนี่ยไม่ได้โดดไม่มีปัญหาอะไรนะครับอันนี้ผ่าน ทีนี้สุดท้ายนะครับประเด็นหลักๆเลยก็คือเรื่องของเจ้าตัวปรับหลาเนาะ ว่ามันจะยังใช้ได้ไหม ผมจะโฟกัสตัวกล้องเนาะไปที่ระยะ150 เมตร เราจะเบอร์นิดๆนะครับรูปตัวคนเนาะ ทำการซูมเพิ่มให้เป็นระยะสูงสุด เห็นไหมเบอร์เลยนะครับ โฟกัสหลายังไม่ได้นะอันนี้เราจะปรับโฟกัสหลาดู ปื๊ดนี่ เป็นไงใส่ปิ๊งระยะ150เนาะ เอ็กกลางที่หัวนะครับ ต่ำไปหน่อย เช็ดกล้องขึ้นอีก ประมาณ12อะ โดน โดน โอเค สุดท้ายนะครับ เราจะไปยิงที่ระยะ 200 เมตร ตกต่ำไปอีก เกือบ24โดน โดน เรียบร้อยนะครับ สรุปผ่านกล้องของพี่ประจักษ์เนาะ หลาตามได้ทุกระยะแล้วนะครับ ใครที่อยากจะซ่อมเองก็ลองดูในคลิปเนาะวิธีการซ่อมนะครับ ส่วนใครที่ จะส่งให้ผมซ่อมอันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมไม่ได้รับ ซ่อมนอกเนาะผมดูแลเฉพาะลูกค้าในร้าน อันนี้เป็นลูกค้าในร้านของพี่ประจักษ์นะครับ เราดูแลกันประมาณนี้เนาะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ขอแค่ 80 บาทค่าส่งกลับแค่นั้นเอง สุดท้ายนะครับขออนุญาตอีกนิดนึงเนาะก่อนจากกันไปนะครับสำหรับใครที่สนใจสินค้าในร้านของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้องรุ่นอื่นๆ หรือว่ากล้องรุ่นนี้ก็แล้วแต่นะก็สอบถามกันมาได้นะครับทักไลน์มาได้เนาะ ID ไลน์จะอยู่ด้านล่างคลิปนะครับ แล้วก็ เจ้าตัวอะไรนะ scope cam เนาะก็มีให้ใช้บริการเหมือนกันเนาะแล้วก็เจ้าตัวแท่นพาดนะครับก็มีให้พี่น้องสมาชิกได้ใช้บริการเหมือนกันนะครับ สนใจก็ทักไลน์สอบถามหรือว่าโทรมาคุยกันได้นะครับ ไปสวัสดีครับ